สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอพี่น้องนะครับเนาะ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องนะแต่ว่าได้ผลจริงครับได้ผลจริง 100% เต็มเลยครับพี่น้องครับ พอดีห้องน้ำหรือว่าห้องส้วมตันเนาะพี่น้องเนาะ เกิดจากสาเหตุที่ผมเอามะกรูดครับหรือว่ามะกรูดนะพี่น้อง มาวางไว้รอบห้องน้ำครับอยากให้กลิ่นมันหอมนะครับเนาะ แต่ว่าผลที่ตามมามันหล่นลงในโถชักโครกครับ หล่นแล้ว ผมอาจสิบ่เห็นหรือสิลืมสัตว์เข้าจังใดไปก็บ่ฮู้ครับพี่น้องครับราดน้ำลงไป ตันครับห้องน้ำพี่น้องที่เนี่ยห้องน้ำตันเนาะพี่น้องเนาะห้องส้วมตันนะครับ หาวิธีแก้ปัญหาครับพี่น้อง โดยการไปซื้อโซดาไฟนะครับเนาะโซดาไฟมา เอาตรงๆเลยครับ2ถุงใหญ่ๆพี่น้องบ่ได้ผลครับ โซดาไฟบ่สามารถที่กัดมะกรูดได้ครับพี่น้อง ซึ่งผมอาจที่ใจฮ้อนลาดลงไว้ไปหรือจังใดบ่ได้แช่ไว้ผมก็บ่แน่ใจครับแต่ว่าบ่ลงพี่น้องครับ ปั๊มตัวนี้ครับบ่ได้ครับพี่น้องนี่แก้บ่ได้ครับแก้บ่ได้กันเนาะ ว่ามื้อนี้ ผมได้ที่เด็ดครับพี่น้องครับที่เด็ดอันหยังดีครับพี่น้อง ที่เด็ดอยู่นี่ได้ครับเด้อ ขวดน้ำครับขวดน้ำเป้านะพี่น้องขวดน้ำอัดลมครับขวดน้ำอัดลมนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมที่สาธิตให้พี่น้องครับ มาเฮ็ดจังไหนนะพี่น้องเนาะครับมาเบิ่งกันครับ ผมก็ที่ เอามีดนะครับเด้อเอามีดปาดมองนี้ออกครับพี่น้องครับ ประมาณตูดมันหน่อยนึงนะครับเนาะ ปาดออกไปได้ ปาดหน่อยเนาะ เขาปาดตรงนี้ออกไปครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ผมก็สิใส่ไม้หรืออะไรก็ได้ครับที่มัน ครับใส่เข้าไปนี่นะพี่น้องเนาะ สิเป็นไงก็ได้ครับตัวนี้พี่น้อง ดันเข้าไป ครับ แน่นดีแล้วนะครับเนาะ แล้วเราแค่เดี๋ยวนะพี่น้องนะ เอานี่ ใส่เข้าไปนี่ครับ สุบเข้าไปนี่ เราก็ราดน้ำเข้าไปครับพี่น้องครับแล้วก็ราดน้ำเข้าไปนะครับ ราดน้ำเข้าไป ปั๊มพี่น้องนะ อยู่บ่ได้เลยครับพี่น้องครับ มะกรูดทั้งหน่วยนะพี่น้องเนาะหน่วยบักใหญ่แล้วมะกรูดครับ ลงไปในโถส้วมเลยพี่น้องอยู่บ่ได้แท้ครับสูตรนี้นะพี่น้องนะ สูตรนี้ของแท้ครับการันตีได้เลยครับ แก้ปัญหาได้ดีครับพี่น้อง เราก็เดี๋ยวนะครับผมที่ปั๊มให้เพิ่งครับ นี่เราก็เอาน้ำราดเข้าไปนะครับเนาะ น้ำราดเข้าไป ปั๊มได้พี่น้อง สูตรนี้เห็นผล100%นะครับนะพี่น้องครับสูตรนี้เห็นผล100%ครับ สวัสดีครับพี่น้อง